เกี่ยวกับเธอ มา
อ่ะคุณแม่คะกับเรื่องนี้เขาบอกว่าพังที่สุดเลย
กับ
ค่ะ
ในชีวิต
พอไหวพังไหมพังไหม
พังพังขนาดไหน ไม่พังแม่ยังสวยอยู่เลย
อ๋อเหรอ
เขาพยายามกดแม่แล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดูว่าพังสุดพังสุดมันเบอร์ไหน
มันมีมากกว่านี้เหรอ อืม
เออ
ค่ะก็ตามบทตามบท
อืม
ค่ะ
อืมอืมจริงๆมีมีแบบว่าไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความพังนี้ไหมคะ
เหนื่อยไหม
อ๋อไม่ต้องศึกษาเราบางจริงๆวันวันพังๆในชีวิตเราก็มี
ต้องแบบ
เออ
เราก็มีเออเราก็มีจุดที่แบบว่านะปล่อยไหลปล่อยจอยอะไรอย่างเงี้ย
วันพังพัง
อืมอืม
กับบทกับบทเรื่องนี้มันจอย มันสนุกยังไงที่เราถึงแบบกระโจนไปเล่น
ยอมมาแล้ว
ยอมทำขนาดนี้
เออก็จริงๆต้องบอกว่าด้วยวัยอ่ะมันหาบทที่เรารู้สึกว่าเราแบบเราเข้าไปแตะแล้วรู้สึกว่าเออมันมันใช่เลยอ่ะมันค่อนข้างจะยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็พอดีว่าเออพี่มุกก็ติดต่อมาแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังลองอ่านดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันพอจะแบบเป็นไปได้นะอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นแบบเรื่องชีวิตคู่เรื่องแบบอะไรเงี้ยที่เราก็รู้สึกว่าเออมันมันแบบมันไม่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 ฝืนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม ค่ะ อืม อืม อ่า เปิดอ่านบทปุ๊บแล้วเราชูดเลยไหมพี่พี่ชม
คือจริงๆก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ได้ยินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างสนใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นก็ติดเรื่องท้องอยู่อะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อ่า
มี
น่าจะเป็น
มีหลายซีนในเรื่องไหมที่บอกว่ามันปล่อยจอยแล้วมันตรงกับชีวิตจริงเราเลยอย่างเงี้ยเออ
<laughs> ชมว่าน่าจะโดนกับชีวิตหลายๆคนค่ะไม่ใช่แค่ชีวิตชม
อืมอืม
เออ
เออมันแบบมันต้องโดนไม่ว่าเนี่ยจะมุมมุมใดมุมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเคยมีความรักนะต้องต้องอืม
โอ้ย
อันนี้ในรอบกี่ปีคะพี่ชมสำหรับการ
กับการ
เล่นหนังภาพยนตร์
เล่นภาพยนตร์
เออเรื่องล่าสุดก็ไดอารี่ตุ๊ดซี่เนาะก็ตอนนั้นลูกก็สองขวบอะไรเงี้ยเอา
อ่าใช่
อืม
ที่สายวิภาสองขวบ
ค่ะ กี่ปีแล้วนะ
กี่ปีแล้วคะตอนนี้ลูกกำลังจะหกขวบสามสิบปีแล้วค่ะ
ก็ก็นาน
สี่สี่ปีสี่ปี
มันต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานมันจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเหมือนกับว่าชมพอชมหายไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมามันก็เหมือนเราก็เป็นเราตัวเราเองอะเราก็โตขึ้น
อืม
energy ข้างในเราอะไรเงี้ยมันก็มันก็เป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็ได้ไม่ได้เหมือนตอนที่เราแบบอุ้ยออกมาทำงานทุกวันออกมาทำงานทุกวันอะไรเงี้ยมันแต่ชมว่ามันเป็นพลังงานมันเป็นพลังงานที่ดีนะแล้วชมก็มาโดยที่ไม่ได้คิดว่าอะไรมันจะต้องเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรมันจะต้องเป็นเหมือนเดิมก็คือมาสัมผัสเอาข้างหน้าแล้วก็แบบเปิดรับอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
ค่ะ อืม alert อืม อืม อืม
อืมบรรยากาศมันยังเหมือนเดิมไหมคะในในในกองถ่าย
มันก็คงไม่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าอาจจะไม่ใช่กองที่ชมแบบว่าคุ้นเคยอะไรเงี้ยชมก็อยู่วงการมานานนะเอาจริงๆก็คือส่วนมากเราก็จะถ่ายละครใช่ไหมคะถ้าเรากลับไปกองละครตอนนี้ก็คิดว่าก็คนเดิมๆที่เราเคยเจอก็อาจจะมีไปบ้างแล้วอะไรแล้วอะไรเงี้ยอันนี้
ไปบ้างแล้ว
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 ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยส่วนอันนี้มันเป็นมันก็คือเป็นหนังก็คือเป็นเหมือนเราที่เราไม่ค่อยจะได้คุ้นเคยอยู่แล้วเพราะเราไม่ใช่ไม่ใช่สายหนังอะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบว่าก็เหมือนเป็นเด็กๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีเริ่มมีคนยกมือไหว้เรามากขึ้นเวลาเราเข้ากองอะไรเงี้ยมันก็เป็น
ไปทาง อืม อืม โอ้
feel นั้นใช่
แต่เรื่องนี้ก็ทำให้แฟนๆพี่ชมหายคิดถึงไงกับการกลับมาแสดงอีกครั้ง
ค่ะ
อืม
ก็คิดถึงตัวเองเหมือนกันค่ะคิดถึงคิดคิดถึงตัวเองในแบบ
อืม
งานแสดงของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพอ
เหมือนเหมือนแต่ละครั้งที่กลับมาก็คือจะเห็นบทบาทของพี่ชมแบบว่า
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนไป
ค่ะ ก็ ก็หวังว่าอันนี้จะปังค่ะฝาก
<chuckles> เพราะเราพยายามเลือกสิ่งที่เราแบบว่าอยากจะทำอยากจะลองด้วยใช่ไหมพี่ชม
อยากจะทำสุด
จริงๆชมจะบอกว่าไม่ได้เลือกก็ไม่ใช่แต่จริงๆต้องบอกว่า มันเป็นโอกาส
อืม
มากกว่าชมคงไม่สามารถไปแบบว่า เหมือนเข้าไป search หาไหนดูที่มีอะไรฉันเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันก็ต้องต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณพี่มุกมากกว่าที่
<laughs> ครับ
เออที่นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อย่างวัยที่โตขึ้นมันทำให้เรื่องของการเลือกรับบทรับงานมันมันเปลี่ยนไปด้วยไหมครับพี่ชม
มันก็แน่นอนแหละจริงๆชมว่าไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันตรงกับตัวเรานะแต่ว่า
อืม
เอ่อ ด้วยความที่ชมว่า ในตลาดอะไรเงี้ยเรื่องส่วนมากมันก็คงเป็นเรื่องของ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องคู่รักเรื่องอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องของคนอีกวัยนึงแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็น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 ธรรมชาติที่เราก็
อืม
ครับ
ต้องเข้าใจเนาะของของวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะชมว่าจริงๆมันก็เหมือนกันทุกที่แหละ
อืม
พอแบบ อายุเรามันถึงจุดหนึ่งชีวิตเราประสบการณ์ในชีวิตเรา ภูมิที่อยู่บนหน้าเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะแบบว่ามันก็จะเป็นข้อจำกัดว่าเอ้ยเราจะไปทำอะไรที่มันแบบฝืนกับข้างในเรา
อืมอืม
อืม
มากๆเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลา มันมีบทที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราซิงค์ได้อะไรเงี้ยมันก็ เออ
อืม พอ พอหนังเรื่องนี้มันยิ่งส่งผลให้การแบบคิดถึงการเล่นละคร หรืออะไรอย่างงี้
อืม
จะได้กลับมาได้เห็นอีกไหมอะ
กลับมางานแสดง
ทุกคนอยากเห็นไหมว่า
แม่? อืม
<laughs> ก็ชมว่านานนานๆทีชมว่าจังหวะแบบเนี้ยน่าน่าจะกำลังดีอย่างที่บอกว่าเหมือนเราไปทำอะไรไปใช้ชีวิตไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเรากลับมาตรงเนี้ยชมชม all in เลยเออชมชม
อืม
all in ชมรู้ว่าเออชมเทคิวให้กับตรงนี้นะ ชมชมให้แล้วแล้วชมก็คือจะให้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสัดส่วนที่มันแบบมันมันพอดีอะไรเงี้ย
พอดี
คือละครนี่คือยังใช่ไหมหรือว่าตัดออก
เออ คือละครมันถ่ายนานอะเนาะค่ะแล้วก็มันคิวมันอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เหมือนหนังอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ติดติดใจหนัง
ใช่ อืม อ่า
อืม แต่ว่าอาจอืม
ลงล็อกกับชีวิตเราที่สุด
ใช่
อืม
เราห่วงลูกด้วยแหละ
ก็ด้วยด้วยค่ะก็ลูกก็
อืม
ก็เป็น priority นะเป็นอันดับหนึ่งของเรา
ค่ะ อืม
อืม อา อีกหนึ่งเรื่องค่ะ คุณแม่เพิ่งบินกลับมาไม่นานนี้ อา ไปเดินคาน
จากคาน
กลับมาจากไหนอ๋อจากไทย
จากคานจากคาน
จำไม่ได้
ขอย้อนไปหน่อย
เออ ย้อนไปนิดหนึ่ง
เออ
คุณแม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
กับการกลับไปอีกหนึ่งครั้ง
ก็ดีค่ะก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปหลายปีละ
อืม
อืมอืม
ค่ะ
หลาย ๆ คนก็ยังแบบกรี๊ดกร๊าดกันอยู่กับการ
รอบนี้
ค่ะก็ขอบคุณที่ยังยังติดตามค่ะ
แบบเดินพรมแดง
รอบนี้มันเหนื่อยกว่าเดิมไหมพี่ชม
เหนื่อยเพราะเราแก่แล้ว
อืม
เอางี้เลย
ไม่ก่อนหน้านี้เราก็อุ้มน้อง
ใช่
ในท้องก็ไปมาแล้วแต่รอบนี้มันเหนื่อย่ขึ้นกว่าเดิมยังไง
ใช ก็เหนื่อยแล้วค่ะก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยทุกๆครั้งอะค่ะแต่ว่าคราวนี้เราก็คิดว่าเอ๊ะเราคงสบายตัวนะเราแบบว่าเออ
อืม อืม เออเออ
น่าจะคล่องตัวไม่ได้เอาลูกไป
เออเออ ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็กลายเป็นว่าเออก็เหนื่อยเหนื่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบเหมือนในเวลาจำกัดที่เราไปเราต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ๆ อืม คำ ครั้ง ครั้งนี้เตรียมตัวนานไหมพี่ พี่ชม
ก็เออก็ประมาณนึงนะคะก็ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเหมือนทุกๆปีที่แบบว่าเอ้ยเหมือนเรารู้ว่าจบปีนี้แล้วปีหน้าเราไปต่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนมันเป็นปีแรกที่เรากลับไปหลังจากโควิดเพราะฉะนั้นมันก็ช่วงแรกมันก็จะมีความเอ้ยตกลงปีนี้เราเราเราจะไปไหมวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวมันก็จะแบบว่ายึกยักยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา อือๆๆ กระชั้น กระชั้นชิดแบบว่า
ก็อาจจะไม่ได้ถึงกับกระชั้นชิดมากแต่ว่าถ้าเทียบกับทุกปีก็อาจจะแบบว่า
Full option มากกว่านี้
เออเวลาเตรียมตัวอาจจะน้อยน้อยกว่าทุกครั้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างเรื่องลุคในแต่ละวันแฟนๆก็ค่อนข้างฮือฮาในตัวพี่ชมเลย
มันรอมารอ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบกระแสชื่นชม
ชุด
ก็โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกกระแสค่ะ
อืม
เออ
อืม
อะอย่างอย่างชมอย่างชุดสุดท้ายชุดแดงที่เป็นดราม่าชมเห็นใช่ไหม
ก็เห็นค่ะเห็น
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกเราเอ้ยที่เห็นตอน
ความรู้สึกเหรอคะก็
อืม
อืมใช้ความรู้สึกว่าอะไรดีอะก็เมื่อเห็นภาพจากใน Getty ใช่ไหมคะคือปกติก็คือเวลาเดินเสร็จปุ๊บแป๊บนึงเนี่ยภาพ
ค่ะ
Getty ก็จะออกละอะไรเงี้ยเราอยู่บนรถยังไม่ทันถึงโรงแรมเลยก็จะเห็นภาพ Getty ละเห็นเห็นภาพจาก Getty ก็ก็รู้แล้วว่ามัน
ไม่รอด
มันไม่ดีใช่มันไม่ดีแต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งทำให้เราก็ก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัจจัยที่เราคิดไม่ถึงว่ามัน
มาแน่
มันจะออกมาเป็น
สามารถเกิดแบบนี้ได
อื้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
สิ่งที่เราชอบในชุดนั้นคืออะไรที่เลือกมาใส่ในวันนั้น
อืมก็จริงๆก็ชอบทุกอย่างนะก็ชอบทุกอย่างก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำเป็นเป็นอะไรที่ที่ใหม่ก็คือชอบก็คือชอบอ่ะเออ
อืม ค่ะ
อย่างพอมีกระแสแง่ลบอะแม่มันบั่นทอนเราไหมเพราะเราก็แบบตั้งใจที่จะไปไปทำ
ตั้งใจเลือกมาแล้ว
แบบ
อืมบั่นทอนไหมเหรอคะก็เอาจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบคือรูปไม่ดีก็คือรูปไม่ดี
อืม
จบ
อืม
แค่นั้นก็คือยอมรับแล้วก็ move on อะไรเงี้ยค่ะถามว่าแบบว่าบั่นบั่นทอนเสียใจร้องไห้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคงคงไม่ได้ขนาดนั้นเราแบบเราเราปูนนี้แล้ว
<chuckles>
<laughs> มันผ่านมาเยอะมากแล้ว
แม่ก็ไม่ได้เตรียมใจมาก่อนหน้าเลยใช่ไหมว่าแบบจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้อะค่ะพี่
เจออะไรแบบนี้
ถามว่าไม่ได้เตรียมใจไหมก็ก็ไม่ได้คิดคือเราทำอะไรเรามองอะไรเป็น positive อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืม
เราคงไม่ได้คิดว่าเพราะเราเราเราต้องมองทุกอย่างเป็นเป็นแง่บวกอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมมันก็เกิดขึ้นได้แล้วถามว่ามันไม่ใช่ถามว่าอายุเท่านี้แล้วอยู่มาขนาดนี้ถามว่านี่เป็นแบบเอ่อเป็น
มันเกิดขึ้นได้
negative เอ่อ feedback ครั้งแรกที่ชมเคยเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คงไม่ใช่อะไรเงี้ยก็ก็ก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยก็คือแค่ก็แค่นั้นเอง
ก็ไม่
โจทย์ในการเลือกชุดมันยากไหมครับเหมือนเหมือนพอคนก็ตั้งตารอว่าเอาวันนี้จะปรากฏตัวในชุดอะไรยังไงแต่ละวัน
ค่ะ ยากไหมเหรอคะ มันก็แน่นอนแหละมัน ต้องทำความเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าอยากจะได้อะไรแล้วเราก็จะจิ้ม
อ่า
นะคะคือเบื้องหลังมันมีอะไรที่ที่คนไม่รู้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยการที่แบบว่าเอ่อดีไซเนอร์จะตอบรับเราหรือว่าการที่จะมีใคร
มากกว่านั้น ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเราเราไม่ใช่รีฮันน่าเนาะที่จะแบบว่า
อืมอืม
อยากได้อะไรก็ได้
มีคนเอาเป็นชุดเป็นร้อยเป็นพันมา
จะเอา อืม
offer เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราทำเอ่อให้ดีที่สุดจากจาก
ค่ะ
choice จากเอ่อทรัพยากรที่ที่เราหาได
ที่เรามี อืม
้ ซึ่งเบื้องหลังของการที่หาแล้วก็ได้มาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบ
ก็ไม่ง่าย
เอ่อ คนดูไม่มีทางรู้ว่ากว่ากว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในกระบวนการตัดสินใจอะไรเงี้ยแน่นอนแหละการการเห็นภาพจบแล้วก็ เอ่อ วิจารณ์หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยมันง่ายกว่ามากกับการกับกระบวนการคิดการตัดสินใจของเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม แบบ
แต่เรา
มันกลายเป็นว่าแบบคนจะคาดหวังกับคุณแม่ชมว่าสุดท้ายต้องแบบ
นี้ใน
perfect ต้องไม่มีที่ติ
ปังค่ะ
อืม ก็เข้าใจอะค่ะก็เข้าใจว่าก็ก็มีความ เราเองก็อยากเราเองก็ไม่ได้อยากให้มันให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะเพราะว่าเราณวันที่ อยู่ด้วยกันกับทีมนะอะไรอย่างเงี้ยที่ลอง fitting ที่อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็มันก็ดูสมบูรณ์แบบในแบบของมัน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันในแง่แม่ชมอาจจะแบบแข็งแรงกับกับคำวิจารณ์
คอมเมนต์
ทีมเราแล้ว
เออจริงๆอยู่ด้วยกันก็ nature เดียวกันอ่าเพราะว่าทำงานด้วยกันมาใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอ่ะก็ก็
อืมอืมอืม ก็คือสตรอง อืม
ก็ move on แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะ
อืม ครั้งหน้าเราต้องมีแผน A B C เตรียมรับมืออย่างนี้ไหมแม่
ก็คง ก็คงเหมือนเดิม
อืม
ก็คือตัดสินใจณ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ condition ของบริบทตอนนั้นณตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าณวันนั้นคือวันนั้นมันเป็นวันนั้นก็คือถ้าถามว่าย้อนกลับไปในบรรดา
ที่เรามี
choice ที่มี ก็คิดว่าก็ยังก็ยังเลือกก็ยังเลือกชุดนี้อยู่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
ก็ยังเลือก อืม
ก็เอ่อมีคำวิจารณ์ก็ไม่เป็นไร move on ค่ะปีหน้าก็
เอาใหม่
เอาใหม่
ว่าใหม่
ค่ะ
สวยใหม่
เอาใหม่ใช่
อืม
ไม่ยะไม่ปล่อยยัน
อะไรนะ
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะถูกใจทุกคนทำเหมือนเดิมก็บอกว่าเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมคะทำแบบเอ่อทำแบบที่ชอบทำแบบที่ถนัดก็อ่ะไม่ออกจาก comfort zone อะไรเงี้ยเปลี่ยนก็ประหลาด
อ่า เวลา
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะที่จะถูกใจทุกคนอะไรเงี้ยเอาที่เอาที่เรา
ถึงจะ สบายใจ
เออที่เราสบายใจ
อ่ะมีแต่ที่ไปที่อิตาลีด้วยที่อิตาลีเป็น fan meet ที่ถ่ายรูปกับน้องพระเอกจีนอย่างอย่าง
ค่ะ
เอออย่างอย่าง
ค่ะ หล่อดี
เขาหล่อดีใช่ไหมแม่รีรีวิวความหล่อให้แฟนๆฟังหน่อยสิ
หล่อ
โอ้ขาวเนาะ
โอ้โห
ขาวหล่อ
เออ
แต่ไงเห็นเห็นครั้งแรกคือเด็กคนนี้หล่อจัง
ใช่ไหมเขาเขาเด็กใช่ไหมเขาแบบ
เขาเด็กเขาเด็ก
เขาเด็กกว่า
ว่าเขา
เขาเด็กเขา
เขาเด็ก
เด็กมากเลยใช่ไหมคะ
เด็กเขาเด็ก
ก็หล่ออ่ะไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าเออหล่อเรา
<chuckles>
มี
ก็ชอบตีอยู่แล้วไง
อ๋อก็จริงเออก็จริง
มีได้ทักทายเซฮายพูดคุยอะไรกันไหมครับแม่
ไม่ก็ตามมารยาทอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าเออเวลาจะถ่ายรูปเหมือนกับ
อืม
พี อาร์ กับ พี อาร์ เขาก็จะแนะนำกันว่าเออคนนี้เป็นคนนี้นะคนนี้เป็นคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆก็อิจฉาไง
ค่ะค่ะ
อยากเป็นแม่ตรงนั้น
เขาเขาก็มีแฟนคลับในไทยเยอะ
อืม
พอก็เนี่ยแหละพอมีรูปออกไปก็เหมือนกับมี feedback มาทางเราว่าแบบ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
<chuckles>
มีแต่คนอยากเป็นแม่วันนั้น
ค่ะ
อยากสวมร่าง
อยากสวมร่าง
เงยสวมร่างแม่
ยืมร่างหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
ตัดแปะหน้าไปใส่หน้าตัวเอง
ได้นะ
เออ อนุญาต
อะไรเงี้ย
เออ
โอเคค่
โอเคขอบคุณ
ได้พูดคุยอะไร
ะ
ค่ะ
กันไหมคะวันนั้นได้พูดคุย
ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามมารยาทอะไรอย่างเงี้ยเออ
จับมือกัน
ก็ Hello how are you thank you bye bye อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตามมารยาท
รีวิวว่าหล่อ
รีวิวหล่อจริงหล่อจริงไม่จกตา
หล่อ เลิศ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอสายตาหน่อยนะ
Welcome to Star Society.